สวัสดีครับ Echo Zero Foxtrot Yankee Zulu ครับอ่ะวันนี้ยังอยู่กับการแนะนำการใช้งานเจ้าตัว Expert EP แปดหกแปด ดี นะครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะได้เครื่องมาแล้วนะครับ แต่อาจจะยังไม่มี Hotspot นะครับอ่ะไม่เป็นไรสำหรับคลิปนี้ผมจะแนะนำวิธีการรีเซ็ตก่อนละกัน บางทีเราอาจจะทดลองเซตค่าต่างๆ ไปแล้วรู้สึกว่ามันเพี้ยนรู้สึกว่ามันทำงานไม่ถูกต้อง อยากจะทดลอง hard reset มันนะครับ ก็ใช้ปุ่มนี้นะครับ พี ที ที กับปุ่มอ่า Squelch ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ปิดเครื่องอยู่นะครับ แล้วก็กดพร้อมกันแล้วก็เปิดเครื่องอ่านะครับ เดี๋ยวลองดูปึ๊บนะครับอ่าจนเขาฟ้องว่ามันจะ initial radio นะครับ คืออให้เรากด confirm ไปนะครับว่าทำการ อ่าไม่ใช่ in initialize ป่ะ in อ่านไม่ออก <laughs> เดี๋ยวนะเบอร์ โอเคนะครับ หน้าแตกไปนิดนึงอ่าไม่เป็นไรนะครับผมก็ทำให้เพื่อนสมาชิกดูเนาะอ่าเสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาให้เราตั้งค่า time zone ของวันที่เราอะนะครับ ของเราก็จะเป็นบวกเจ็ดนะครับ time zone ประเทศไทยอ่าเสร็จแล้วก็รีเซ็ตเข้าสู่ตัวเครื่องครับ เขาก็จะ welcome to Anytone นะครับ Anytone คือแบรนด์ที่ขายทั่วโลกนะครับ แต่พอเข้าสู่ประเทศไทย rebrand เป็น Expert โอเคครับ เห็นไหมฮะเครื่องก็จะถูกรีเซ็ตเป็นค่า default เดิมนะครับที่มาจากร้านเลยนะครับ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ผมทิ้งไว้แค่ หนึ่ง นาทีสำหรับวิธีการรีเซ็ตนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเซตมือให้ดูนะครับสำหรับเราสำหรับเจ้าเครื่อง Expert ตัวนี้ในการใช้ DMR Repeater นะครับของ แอส นะครับ เดี๋ยวลองดูกัน